มาเด้อพามาชมสถานที่เล่นน้ำตรงนี้ อันนี้ก็อยู่อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน สวยไหมเอ่ย เป็นยังไงบ้างตรงเนี้ย สงัด เย็นสบายฝนตกพรำๆ เนี่ยเมื่อกี้เดินมาจากตรงนี้ ป่านี้เป็นป่าเก็บเห็ด ป่านี้เป็นป่าเดินเล่นจูงหมาเดิน ผู้คนก็จะมาเดินพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้ นี่ก็เห็ดเยอะ คนที่ชอบเก็บเห็ดเขาก็มาเก็บข้างในเนี่ย สงบ เงียบเย็นต้องระวังลื่น บรรยากาศ ที่สุดในโลก เย็นสบายมาก วันนี้ฝนตกคนก็เลยไม่ ไม่มี เนี่ย กว้างมาก น้ำสะอาด ถ้าตามหลักหาดเนี้ย ตรงเนี้ยคนจะเต็มไปด้วยคนอาบแดดกันเล่นน้ำกัน นี่ ฝั่งนู้นเขาก็เก็บเห็ดกัน นู่นออกนู่น คนที่อยู่ฝั่งนู้นเขาก็เข้ามาทางโน้น เขาจะเดินออก เขามีทางออกตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นคนก็ไปละ เนี่ย แต่ต้องระวังลื่น ตรงนี้ร่มรื่น เย็นสบาย เล่นน้ำ น้ำสะอาด ดูป่าเขาสิ นี่ป่านี่สำหรับคนจูงหมาเดินหรือเดินพักผ่อน แล้วก็ทะลุไปที่เราไปซื้อกับข้าวกันนู่นออกไปได้กว้างมาก ป่ากว้าง คนที่เขาเก็บเห็ดเขาก็เข้ามาหานี้ เดี๋ยวว่าวันหนึ่งจะเข้ามาเหมือนกัน เราจะเดินต้องระวังลื่น น้ำสะอาด สะอาดมาก ฝนตกพรำๆวันนี้ ฝนตกเย็นสบาย ไม่ร้อนมาก ดูสิ เห็นไหม พี่น้องเอ้ย ที่สุดของโลกเลยแหละเนี่ย เงียบไม่มีผู้คนเลย มียืนคุยอยู่คนเดียวเนี่ย เนี่ย คนยืนคุยอยู่คนเดียวในกล้องนี่แหละ นู่นยาวไปนู่นเลยนะ แต่มันตัน ตอนแรกนึกว่าเขามีสลิงนะเนี่ย มาดูว่าเขานึกเขาเขามีสลิง นึกว่ามีสลิงข้ามอย่างนี้ ก็เลยจะมาดู น้ำสะอาดมาก ที่สุดเลย เดี๋ยววันไหนร้อนมากๆก็จะมาเล่นน้ำเหมือนกัน ดูนะ ดูน้ำก็เลย มองเห็น บรรยากาศมากเลย โอ้ย สุดแสนจะโรแมนติก นี่ถ้าเป็นสมัยหนุ่มสาวนะ มานั่งปูเสื่อกินส้มตำกันแซ่บๆจีบกันอยู่ตรงเนี้ย เนาะ เป็นยังไงบ้างดูอากาศ ตกหยุดตกหยุดอยู่อย่างเงี้ย อากาศสวยมากพี่น้องเลยแล้วข้างหลังก็ดูนี่ เขียวชอุ่ม เขียวชอุ่มไปด้วยต้นสน ป่านี้ไม่น่ากลัวป่านี้โล่งมองเห็นกันได้ หมู่บ้านอยู่รอบหมดเลย ป่านี้ไม่ไม่กว้างเหมือนป่าอื่น นั่นแหละนั่นก็ป่าฝั่งโน้นก็ป่า ฝั่งโน้นก็บ้านอยู่ข้างหลังนู้นเป็น ที่ให้เช่าพวกโรงงานอะไรต่างๆอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังตรงนั้น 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 โอเคนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้เงินทองไหลมาเทมากันนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนค่ะ